มาดูบอกว่ามา ไปกับใคร ฮะ ไปกับใคร เขาไม่พาเหรอ ไม่พาไปเนี่ย เอาละครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MARG นะครับ แล้วก็ PE นะครับ ก็วันนี้ก็จะมายิงหัวกับปืน P50 ใช่ไหม ใช่ไหม ชื่อปืนนะ เอ้ย M50 เออ ใช่ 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 เดี๋ยวจะมาหัดยิงหัวทุกคนนะครับ ก็อัดแล้ว นี่ไง อ้าว ชิบหายแล้ว เหี้ย ไม่ตาย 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 เดี๋ยวเราต้องหาคนดูก่อน
เอาเลยอ่ะ เอาเลยอ่ะ
คนอยู่ไหนหมดนะครับเนี่ยทุกคน โอเค ตอนนี้เหมือนจะไม่เจอนะครับทุกคน เอา เอ้า อย่าบอกนะเฟ้ยว่ามันไม่เข้ามานะ อุ้ย เข้ามาแล้วครับทุกคน นี่ครับ ไม่เข้าหัวแล้วทุกคน โอ้โห เกิน ทำไมมันไม่เข้าหัววะ ตอนที่ยิงมันเข้าหัว แป๊บหนึ่งครับทุกคน นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้อยู่นี่นะ โอ้โห จบแล้ว จบแล้ว โอ้โห ไปปรับยังไง สงสัยไปปรับอะไรอีกแล้ว อ้าว ไอ้เหี้ยปุ่มหลอน ไอ้เหี้ยปุ่มหลอนเมื่อกี้ เล่น Desert ดีกว่า โอเค เหมือนปืนน่าจะไม่เวิร์กนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลอง Desert กันบ้างดีกว่า Desert ผมยิงไม่เข้าหัวแน่เลย อัดตัวแน่ทุกคน ก็ฝากไปถึงคนที่อยู่โรงเรียนด้วยนะครับว่า อย่าดูคลิปนี้เลย ไอ้เหี้ย กูจะตาย แม่งลอยหลังกู ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งจบแล้ว กูโดนรุม อุ้ย นี่ไงเข้าหัวแล้วครับทุกคน เหี้ย แม่งมันยิงยากเกิน ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย มันยิงหัวเก่งยังวะ นี่ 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 ไปแล้วทุกคน เหี้ย ชิบหายละ ชิบหายละ โอ้ มันนอนทุกคน โอ้ยเหี้ย
มันยิงได้ป่ะ ไอ้นอนก็
รู้แล้ว ยิงหัวยากจังวะ แม่งหลังนี่ชอบหลอยเหลือเกิน เหี้ย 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 แม่ง มึงจะรุมกูทุกทิศเลยก็ได้นะไอ้เย็ดแม่ นี่ นี่ เข้าหัวแล้วครับทุกคน ไม่อยากโม้ ชิบหายแล้ว แม่ง อ้าว ตั้งหลังตั้งหน้าแม่งมาครบเลย โอ้ จบแล้ว โอ้โห แม่ง ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ย ไม่เข้าหัวว่ะ เอ้า แม่ง บอกแล้ว กูยิ่งเล่นยิ่งกาก เดี๋ยวคนดูเขาจะด่าเอา
นี่คือไม่รู้จัก
AW แม่งเลย ไม่รู้ใคร หลายคนคิดว่า ไอ้คนอื่นอ่ะ ที่อะไรเนี่ย เพื่อนเนี่ยเขาคิดว่าเราใช้ปุ่มแมวใช่ไหม เราอะไม่ได้ใช้ปุ่มแมว เรายิงสดๆ เลย AW ฟาร์มาอะไรเนี่ย เราเล่นเก่งอยู่แล้ว เราไม่เคยขี้โม้นะ ปุ่มแมวอะที่เขาเอามาใส่ไว้ตรงกลาง มันจะช่วยเล็งเว้ย แล้วเราก็ไม่ได้ช่วยเล็ง ไอ้เหี้ย ลูกกระสุนมันจะหมดอ่ะ พ่อ เออ ใช่ ใช่ ไอ้เหี้ย เดี๋ยว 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 ขอใส่ลูกกระสุนก่อน
นั่นแหละ ดูว่ามีคนอยู่นี่
ก็มันคือท่าของแมวไง โอ้ย แตกไป ไอ้เหี้ย คิดว่าต้อง โอ้ ไม่มียาด้วยแหละ อีกอย่างนะ แม่งกระสุนแม่งหมด เอา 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 ไอ้เหี้ยแม่ ไอ้เหี้ยแม่เอ้ย แม่ง อะไรวะ ตอนที่ไม่ถ่ายคลิปแม่งเล่นอย่างดี ตอนที่ถ่ายคลิปเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย แล้ว ไอ้เหี้ยแม่ กดยิงแล้วนะ ไอ้เหี้ย พูดคำหยาบแม่งจะได้แบบว่าคลิปลงได้แบบว่า เฮ้ย อุ้ย ตกใจนึกว่าเข้าหัวไม่แตก เหี้ย เกิดอะไรขึ้นมาวะทุกคน โอ้โห นี่ไง นี่ไง เหี้ยเอ้ย อุ้ย เน็ตไม่ดีอะทุกคน นี่ นี่ อ้าว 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ จบแล้ว ถ่ายคลิปไม่ได้แล้ว โอ้ จบคลิปแค่นี้แหละ